ไปห้องหัวที่ไหน ไม่รู้อะไปเรื่อย
เฮ้ยนั่นสายเหมยนี่
ๆเฮ้ยไปดูกันมันทำอะไรทำไมมันเครียดจัง สายไหมหวัดดีเพื่อน
วันนี้
สายไหม
นั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งทำแบบสอบถามมาเพิ่งได้มา
แบบสอบถามอะไรอ่ะทำไมดูเครียดจัง
มันเป็นแบบสอบถามอะไรการเรียนออนไลน์อ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้เครียดอะไรหรอกแต่ว่าแบบอยู่ๆก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าจริงๆแล้วอะแบบสอบถามมันคืออะไรกันแน่อ่ะแกพอรู้เปล่า
อ๋อ แบบสอบถามคือเครื่องมือที่ใช้วัดความคิดเห็นความรู้สึกข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่ต้องการการใช้แบบสอบถามต้องคำนึงถึงความสามารถของผู้เขียนตอบด้วยนะ
อืม
และแบบสอบถามเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโครงสร้างออกมาเป็นสามอย่างด้วยกันก็จะมีคำชี้แจงแล้วก็มีข้อมูลของผู้ตอบ ส่วนที่สามก็จะเป็นคำถามที่ใช้วัดก็จะเป็นเนี่ยที่เขาถามตรงนี้ก็คือมีความสามารถอะไร มี สมาธิไหมมีอะไรบ้างแบบนี้
อืมแบบนี้นี่เอง
เนี่ยและแบบสอบถามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทอีกนะก็จะมีแบบสอบถามแบบปลายเปิดคือเปิดโอกาสให้ผู้ตอบได้ใช้ความคิดเห็นความ ใช้คำพูดของตัวเองและแบบสอบถามปลายปิดอ่ะจะแบ่งออกเป็นสามประเภทอีกหนึ่งก็จะเป็นแบบตรวจสอบรายการก็คือให้ผู้ ตอบได้เลือกตอบเลย แบบที่สองก็แบบจัดอันดับคือกำหนดรายการให้ผู้ตอบได้จัดเรียงลำดับ จากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ และแบบที่สามแบบประมาตรประมาณค่าก็จะนิยมใช้แพร่หลายก็คือจะกำหนดคำตอบของคำถามให้ให้ผู้ตอบได้เลือกตอบตามความคิดเห็นเลย
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอุ้ยแบบสอบถามน่าสนใจดีจังอะแล้วแบบนี้มันมีข้อดียังไงบ้างหรอ
อืมข้อดีของแบบสอบถามใช่ไหมก็คือหนึ่งเลยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย มากกว่าเครื่องมือชนิดอื่นๆเช่นแบบการสัมภาษณ์พวกเนี้ยแล้วก็ได้ข้อมูลตรงตาม ความต้องการ ผู้ตอบแบบมีอิสระในการตอบอย่างเต็มที่เลยนะแล้วก็ อ่าในการเก็บรวบรวมข้อมูลก็ รวดเร็ว แล้วก็นำมาวิเคราะห์สรุปผลได้ง่ายเช่นกัน
โหข้อดีเยอะจังเลยอะแล้วแบบนี้มีข้อเสียหรือข้อจำกัดอะไรไหมหรอ
มีสิแบบสอบถามนะสามารถใช้กับผู้ที่อ่านออกเขียนได้เท่านั้น ถ้าหากเราทำแบบสอบถามผิดหรือว่าผู้ ตอบแบบสอบถามเนี่ยไม่เข้าใจคำถาม ก็อาจจะได้คำตอบที่ไม่ตรงกับความต้องการหรือตามความเป็นจริง แล้วแบบสอบถามประเภทคำถามปลายปิดอะ ผู้ตอบอะจะไม่สามารถ แสดงความคิดเห็นอื่นๆหรือว่า ไม่ได้อิสระในการตอบน่ะ
อืมก็มีข้อเสียอยู่เนาะ
ใช่
อืม
เฮ้ยพวกเธอลืมไปเลยอ่ะวันนี้เรามีธุระ
อ้าวแล้วงานเราละไม้
พรุ่งนี้ค่อยไปทำได้ไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่เรายังมีเวลาอยู่
อ่างั้นไปเจอกันนะ
โอเคบ๊ายบาย
เออ ไม่ใช่ไหนลองทำแบบสอบถามดูสิ
อ๋อโอเค
ว่าเข้าใจไหม
โอเค เออโอเค ลองดูซิโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโครงสร้างใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
ทำแบบสอบถามอยู่อะ
แบบสอบถามอะไรหรอ
เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์เนี่ยแหละใกล้เสร็จแล้ว
อืมโอเค
อืมเสร็จแล้วโอ้ยเสร็จสักทีอ๋อเรามีคำถามอีกอย่างหนึ่งอะ คือถ้าเกิดเราอยากจะสร้างแบบสอบถามอะเราต้องทำยังไงบ้างหรอ
อ๋ออันนี้เรารู้ขั้นตอนการทำแบบสอบถามอ่ะง่ายมากๆเลยนะขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องพิจารณาหัวข้อปัญหาจุดมุ่งหมายว่าเราต้องการศึกษาข้อมูลชนิดไหนอะไรบ้างแล้วก็ขั้นตอนที่สองก็พิจารณาว่าเราจะใช้แบบสอบถามชนิดไหนจะเป็นปลายเปิดหรือว่าปลายปิดหรือว่าแบบผสมก็ได้ขั้นตอนที่สามก็ ร่างแบบสอบถามก็คือการเขียนข้อคำถามต่างๆนั่นแหละ ซึ่งจะมีหลักก็คือใช้คำให้ชัดเจนเข้าใจง่ายสั้นกระทัดรัดแต่ได้ใจความนะ แล้วก็คำถามอ่ะจะต้องเป็นคำถามที่สำคัญด้วย ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องตรวจสอบ แบบสอบถามฉบับร่าง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือ ตรวจโดยเราเอง หรือว่าให้ผู้ทรงคุณวุฒิตรวจให้อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดลองแบบสอบถามก็คือเอาแบบสอบถามน่ะไปให้กลุ่มตัวอย่างเพื่อเราจะได้นำมาวิเคราะห์เพื่อหาคุณภาพของแบบสอบถามหลังจากนั้นเราก็แก้ไขครั้งที่สองเพื่อโดย พิจารณาจาก กลุ่มตัวอย่างที่เราไปทดลองมาหลังจากนั้นก็เราก็ทำแบบสอบถามฉบับสมบูรณ์ได้เลยซึ่งอาจจะเป็นแบบออนไลน์ที่เธอทำอยู่หรือว่าปริ้นออกมาก็ได้
อืม โหขั้นตอนก็เยอะอยู่นะแต่ก็ดูทำไม่ยากโหแบบสอบถามนี่น่าสนใจจริงๆเลยอะขอบใจข้อมูลมากเลยนะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจแบบสอบถามมากขึ้นเยอะเลยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองสรุปให้พวกเธอฟังดูดีกว่าว่าเราเข้าใจถูกหรือเปล่า อ่าแบบสอบถามใช่ไหม เป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใช้วัดความคิดเห็นความรู้สึกข้อเท็จจริงหรือข้อมูลต่างๆที่เราต้องการ โดยแบบสอบถามก็จะประกอบไปด้วยอ่า คำถามแล้วก็ข้อความที่เราต้องการข้อมูลนั้นๆ ซึ่งในการใช้แล้วก็ในการตรวจให้คะแนนเราก็จะตั้งเกณฑ์กำหนดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และในการตั้งคำถามอ่ะเราก็จะคำนึงถึงความสามารถของผู้ตอบ แล้วก็ใช้คำถามที่เข้าใจง่ายชัดเจนเพื่อที่เราจะได้ข้อมูลที่เป็นความจริง อืมแล้วก็อ่าจะมีประเภทใช่ไหมประเภทก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันก็คือแบบปลายเปิดแล้วก็แบบปลายปิดอ่าแบบปลายเปิดเราก็จะใช้คำถามแบบกว้างๆให้อิสระแก่ผู้ที่ตอบเนาะซึ่งคำตอบที่ได้มาก็อาจจะเป็นคำตอบที่เหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ อ่าแล้วก็จะเป็นแบบสอบถามแบบปลายปิดซึ่งแบบสอบถามแบบปลายปิดเราก็จะใช้คำถามที่เป็นคำถามแล้วก็มีช้อยให้ผู้ตอบได้เลือกตอบตามความคิดเห็นของตนเองซึ่งเป็นช้อยถ้าใช้ข้อไหนตรงกับความคิดเห็นของเราเราก็ตอบข้อนั้นอืม อ่าอันนี้ประเภทเสร็จแล้วประเภทเสร็จแล้วก็จะมีข้อดีข้อดีใช่ไหมข้อดีของแบบสอบถามก็จะมีว่า อ่าประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถรวบรวมได้ง่ายแล้วก็ได้ข้อมูลตามที่เราต้องการ อ่าข้อดีก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็จะมีข้อเสียข้อเสียหรือข้อจำกัดใช่ไหมก็จะมีอยู่ว่า อ่าข้อเสียในกรณีที่แบบสอบถามนั้นใช้ภาษาที่ไม่ชัดเจนก็จะทำให้ผู้ตอบไม่สามารถตีความไปตามที่เราต้องการได้ก็จะทำให้ผู้ตอบอะตอบข้อมูลมาให้เราอย่างผิดๆและทีนี้ก็จะมีแบบแบบสอบถามอะจะสามารถใช้ได้กับเฉพาะบุคคลที่อ่านออกเขียนได้เท่านั้น แล้วก็ยังมีในกรณีที่ ใช้แบบสอบถามแบบปลายปิดซึ่งเป็นการที่เรามีช้อยหรือตัวเลือกตัวเลือกให้เขาเลือกอยู่แล้วซึ่งตัวเลือกนั้นอาจจะไม่ตรงกับความคิดเห็นของเราก็ได้ใช่ไหมถูกปะ อืมโอเคขอบคุณพวกเธอมากๆเลยที่แบบตอบคำถามเราอ่ะโอ๊ยเรารู้สึกเราถามมากๆเลยอ่ะแล้วนี่พวกเธอจะไปไหนต่อหรือเปล่า
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยเมื่อที่จริงอ่ะเมื่อกี้เราจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแบบสอบถามนี่แหละกับไมค์แต่ว่าไมค์ไปธุระก่อนไง
อืม
แต่ว่าสักพักเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินไปด้วยกันไหม
ไป ไป
ค่ะสำหรับกลุ่มของเรานะคะกลุ่มแบบสอบถามก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ